ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม JIRO Rangers วันนี้นะครับครบรอบ สิบเอ็ด ปี LINE Rangers อ่ามาดูซิว่ามีอะไรเข้าใหม่กันบ้างนะครับ ก็จะมีตัวของรถไฟอวกาศ แล้วก็มีพวกกิจกรรมเนี่ย แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Ranger เดือนนี้ Ranger เดือนนี้นะครับ ก็จะเป็นธีมแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ นักรบประจำชาติปะอ่า ตัวที่เข้าใหม่นะก็จะมีตัวของ Brownนักรบฝึกหัดนะครับ เป็นตัวของธาตุมืด ผมมองว่าร่างเก้าดาวเนี่ยโคตรสวยนักรบช้างนะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวของโคนี่นักแสดงงิ้ววีและวีรสตรีนะครับ อ่ะตัวนี้ครับร่างเก้าดาวก็สวยเหมือนกัน ส่วนตัวต่อมาครับก็จะเป็นมูนนินจา มูนนินจา อ่าส่วนร่างสุดท้ายเป็นมูนโชกุน เรามาดูค่า status ของตัวของ Brownนักรบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือผมจากที่ผมดูคร่าวๆแล้วเนี่ย พวกความสามารถอะไรเนี้ยคล้ายๆกับตัวของมายากลมากๆเลยนะครับ แต่ ไม่ ไม่แน่ใจว่ามันกับมายากลอันไหนดีกว่ากันนะครับ แต่ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือแร่แม่งโคตรหนักหนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งร้อย เอ้ยหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ส่วนเกียร์นะครับก็จะเป็นอ่าเกียร์ สถานีนะครับอ่าจะเป็นวิทยุนายสถานีถุงมือสถานีชุดนายสถานีนะครับ แต่ผมมองเนี่ยเกียร์ถุงมือนายสถานีนะครับ เกียร์เนี่ย ผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่ เดี๋ยวผมเปิดสักรอบหนึ่งแล้วกันสส่วนตัวที่อยากได้นะครับ ก็จะเป็นตัวของนี่ Brownนักรบฝึกหัด วันนี้เราพก ruby มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ruby นะครับ อ่ะอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า ไปครับ เราจะเปิดในตู้อ่าเพิ่ม rate ครับ ผมขอดู rate drop ก่อนนะครับ rate drop ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะ ก็ถือว่าเยอะนะ ไป Brownนักรบฝึกหัดนะครับ หรือว่า Brownนักรบช้าง ตัวแรกเปิดมาก็เอ็ดเวิร์ด ไป โอ้ คือ ก่อนที่ตอนที่ผมเข้ามาช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมคือแบบเซิร์ฟโคตรเน่าอะทุกคน คือเล่นอะไรไม่ได้เลยอะ เล่นนู่นเล่นนี่ก็ bug ไปหมดเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ผมมาอัดคลิปตอนประมาณตีสอง โอ้โห เทพีวีนัส ตีสองนี่ถือว่า น่าจะหาย bug แล้วมั้ง แต่มันก็ยังแอบค้างๆอยู่นะครับโหดูดิ แม่งโหลดโคตรนาน มา เทพยุทธมานะครับ เดี๋ยวเราไปเปิด ล่าถุงมือสถานีกันเลยดีกว่า แต่ ตอนนี้มันมีตู้ วิทยุนายสถานีตัวนี้เพิ่มเรทอยู่นะครับ แต่เราอยากได้ถุงมือสถานี สักรอบ ไป โอ้โห โอ้โห อืม เฮ้ย โอ้โห เกียร์มัวออกนะครับ ถือว่าเล่นได้ แต่สิ่งที่อยากได้สุดนะครับ ก็จะเป็นตัวของตัวนี้นะครับ มา เฮ้ย ตัวนี้ถือเอาไปยืนได้นะครับทุกคน เป็นตัวที่แบบดีมากๆ อุ๊บ ปุโรหิตเจสสิก้า โอ้โห ผมว่ามันก็แอบแหลกแหลกค้างๆอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ รถเข็นเด็กน้อยแซลลี่ ไป เฮ้ย มาแล้วนะครับ นักรบฝึกหัด Brown นะครับ อ่า แต่ผมอยากได้ตัวพวกตัวพวกเนี่ย ตัวกีกี้อ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราขอเราหมดน่าจะหมดไปประมาณ สี่สิบ กว่ารูบี้นะครับ เอ้ย อ่า ประมาณ สี่สิบ กว่ารูบี้นะ เราได้ตัวของนักรบ นี่นะครับ Brownนักรบฝึกหัดมา เดี๋ยวผมเนี่ยดูก่อนว่าผมจะเอาไปแทนตัวอะไร เดี๋ยวค่อยดู ค่อยดูแล้วกันว่าผมจะเอาไปแทนตัวอะไรนะครับ ถ้าผมอยากได้ตัวของนักรบพวกนักรบงิ้วอะไรพวกนี้มันสวยดีนะทุกคน เดี๋ยวผมเปิดสักให้มันเหลือสักร้อยยี่สิบแล้วกัน ถือว่าออกง่ายนะครับ ตู้นี้ โอ้โห เฮ้ย เห็นไหมครับ มันก็ยังมีค้างๆอยู่อีก มาอีกสิบตัวนะครับ เราก็จะเปิดล่า โอ้โห เฮ้ย อื้อหือ ครับ ตัวสุดท้าย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเราเปิดได้ตัวของบาว บาวนักรบฝึกหัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ยังมีอีกประมาณอีกสัก สองสาม ไอ ดี เนี่ย ที่ผมจะต้องการล่าตัวของบาวนักรบฝึกหัดตัวนี้อยู่นะครับ ไปครับ ไปอยู่ที่ ไอ ดี ต่อไปกันเลยดีกว่า ไปครับ มาครับ เรามาอยู่ที่ ไอ ดี ต่อมาเลยดีกว่า ช่วงนี้มันก็แจก โอ้โห ดูแบบมันแจกยับยับเลยนะครับ ถือว่าตอนนี้ใครมาเล่นตอนนี้ถือแบบเกิดเลย มาครับ ส่วน ไอ ดี นี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้อยากได้ตัวของบาวนักรบฝึกหัดนะครับ หรือบาวนักรบช้าง เพื่อที่เพื่อที่จะเราเนี่ยจะทำการเก็บสะสมนะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ไปเหลืองเก้าเก้าของผมนะครับ ตัวน่าจะมีอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิด อุ้ย เจ็ดสิบ นะครับ อ่า เราก็ทำการเปิดล่าตัวของบาวนักรบฝึกหัดกันเลยดีกว่า ผมขอดูก่อน ส่วนตู้นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแล้วกัน ผมจะแบบรวมให้ได้เยอะๆ แล้วก็ทำการเปิดอัดตัวของนี้ครับ เบา อ่า อัศวินกับมูนตัวนี้นะ ผมอาจจะเปิดล่าสองตัวนี้ มา ไปกันต่อ รอบแรกนะครับ ฮึบ โอ้ริมหาด พิโก้ ไป ผมยิ้มกระโหลกนะครับ ส่วน ไอ ดี นี้นะครับ หลังๆเนี่ย ผมสุ่มไม่ค่อยจะได้ตัวดีๆแล้ว ฮึบ เมื่อก่อนเนี่ยผมสุ่มได้แบบ เป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองที่แบบสุ่มได้แต่ตัวดีๆนะครับ อ่ะ ส่วนช่วงนี้แม่งมันน่าจะบัฟ ไอ ดี ผมให้แบบ กากลงนะครับ ผมสุ่มไม่ได้ตัวอะไรเลย เฮ้ย คือมันไม่ออกให้ผมเลยนะครับ โอ้โห เทพีวีนัส เฮ้ย เรือน้ำแข็งแซลลี่ โอ้โห โอ้โห นักแสดงงิ้วโคนี่มานะครับ แต่คือตัวที่ผมต้องการเนี่ยมันไม่ใช่ตัวนี้นะ อ่ะ เราต้องการตัวของนี่นะครับ นักรบฝึกหัด Brown นะครับ ไปครับ ไปกันต่อ เหลือ ยี่สิบ ตั๋ว ดวงไม่ค่อยสมพงษ์กับผมว่ะ โอ้โห รถขนแอปเปิลเดนนิส ต่อ เฮ้ย คือผมเนี่ยเปิดมาเกือบ เจ็ดสิบ ตั๋ว คือไม่ออกนะครับ ไป อีกรอบนึง เรียบร้อยนะครับ C Cap Edward นะครับ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราอยู่ เรา เอ้ย เรายังมี ไอ ดี หลักที่รอเราอยู่นะครับ ไปครับ ไปอยู่ที่ ไอ ดี หลักกันเลยดี มาครับ มาอยู่ที่ ไอ ดี หลักของผมกันเลยดีกว่านะครับ ไอ ดี นี่ครับ ผมเข้ามาเป็นตัวของนักรบ Brown ช้างร่าง เก้าดาว มาดูกันสิว่า นักรบ ไอ้นักรบ เอ้ย Brown นักรบช้างเนี่ย เก้าดาวมันจะออกให้ผมหรือเปล่า ในนี้นะครับก็จะมี อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตั๋ว ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะเอาไปเปิดตัว F ก่อนนะครับ เพื่อทำการล้างดวง เอ้ย ล้างพวก ดวงร้ายๆนะ โอ้โห นะครับ เรามี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตั๋ว ทำการสุ่มล่าตัวของ Brown นักรบฝึกหัด ไปครับ ถ้าแบบอยากให้ดีเลยนะ ผมอยากได้ประมาณ ห้าสิบห้า ตั๋วเนี่ย คือได้ Brown นักรบ อืม ช่างทำหมวกมูลนะครับ อ่ะ ไป ฮึบ ปูป่ามูลอีกแล้ว ไป โอ้โห มีแต่ตัวเกลือๆนะครับ ต่อไป โอ้โห โปรกอฟ เค เอส เอ็ม นะครับ ก็ยังไม่ใช่ตัวนี้ ผมว่าจะสุ่มให้เหลือสักแบบ แปดสิบ อย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห เห็นปะ เฮ้ย โห แม่งช่วงนี้เซิร์ฟแบบเซิร์ฟเน่าจัดอะทุกคน โอ้โห เซิร์ฟเน่าแล้วไม่เอาตัวมาให้ผมเลยนะ โอ้โห มูลในเอ้ย มูลในอำเภอ เอ้ย ผู้แข่งแกล้งฮันนี่นะครับ ต่อไป กด ออกมา reset แป๊บนึงนะครับ ผมขอตัวนี้ได้ไหม คือผม ผมอยากได้นะครับ ถึงจะเก่งไม่เก่งแต่มันเท่มากๆ ผมขอก่อน อึ๊บ รถศึกเจมนะ ไปนะครับ ไป โอ้โห เฮ้ย ทำไมดวงไม่ดีเหมือน ไอ ดี แรกวะ ไป ผ้าคลุมชมพูโคนี่นะครับ เฮ้ย โอ้โห อีกสิบห้าตัวพอ ฮึบ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้ว มันไม่ออกเลยวะ นะครับ มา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  ฮึบ โอ้โห ไปครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ารอบนี้ ผมอยากได้จริงๆนะ คือแบบมันเท่จัดอะ โอ้โห คือเอาไงดีวะ หรือว่าเราจะเปิดต่อดีนะครับ เพราะว่า รอบบอสมืด เอ้ย รอบบอสมืดเนี่ย ผมก็ไม่ได้เปิดนะ ผมคิดว่า เอ้ย มันไม่เก่งหรอก แต่แม่งโคตรโหดอะ ไป ต่อดีกว่า ฮึบ ไปครับ ยาวๆ ยาวๆ โอ้โห เจสสิก้า สองตัว ฮึบ โอ้โห ทุกคนดูดิ แม่งออกแต่ตัวเจ็ดดาว ฮึบ โอ้โห มาอีกแล้วเจ็ดดาว เอ้ย ฮึบ โอ้ เรียบร้อยนะครับ โคตรเกลือแม่งได้อะไรเนี่ย โอ้โห ได้แต่ตัวติ๊งตอง ติ๊งตอง ติ๊งตองนะครับ ไม่เป็นไรครับ เหลือ ไอ ดี สุดท้าย ไปอยู่ที่ ไอ ดี สุดท้ายกันเลยดีกว่า มาครับ นี่ก็อยู่ ไอ ดี จากทางบ้านนะ ผมก็ทำการเปิดเลย ไปครับ ฮึบ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห การเปิดรอบแรกนะครับ ไม่ออกอะไรเลยนะ แต่ทางบ้านเนี่ย request มาว่าอยากได้ตัวของนักรบบาวช้างนะครับ ผมเนี่ยก็ทำการจัดให้ตามคำขอ ไป โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย เราเหลือประมาณเจ็ดร้อยรูบี้นะ ไปครับ มา เฮ้ย เรียบร้อยนะครับ มาแล้ว โอ้โห ฮึบ โอ้โห แม่งไม่มีตัวแบบ กีกี้มาให้ผมสักตัวเลย ไม่เป็นไรครับ นี่เรามาเปิดตู้นี้ให้เพื่อนผมต่อ ถือว่า มีตัวแล้วต้องมีเกียร์นะครับ อื้อหือ เฮ้ย ถุงมือ โอ้โห เฮ้ย ถุงมืออันเนี้ย <coughs> คือมันคล้ายๆกับถุงมือสีขาวเลยนะครับ มองมันเผิน แต่ย้อมสีแล้ว ไปกันต่อครับ มา โห อื้อหือ การสุ่มเกียร์นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะเกลือนะ แต่ผมเนี่ย เฮ้ย เรายังมีคะแนนกบอยู่ ไปครับ ผมขอกบฟ้าสักสองตัวสองตัวแล้วกัน โอ้โห มานี่ครับ เราก็ทำการเปิดล่าตัวของบาวยมมา เอ้ย บาวสวิน ไป เฮ้ย แอบค้างๆนะ มาแล้ว เปิด เปิด โอ้ โอ้ โอ้โห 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 ก็ยังมีหลายตัวที่สามารถเล่นได้นะครับ สำหรับมือใหม่ ไปต่อครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้ตัวของบาวอัศวินนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้เพื่อนผมเนี่ย เอ้ย ให้ทางบ้านเนี่ยไปสุ่มเอา ผลประกอบการครับ ถือว่าเราหมดไปประมาณพันสองสามร้อย เอ้ย พันเท่าไหร่วะ พันหกร้อย ได้ตัว Brownนักรบช้างมาหนึ่งตัวนะครับ ถือว่าพอได้ครับ แต่ถ้าอีกแบบสุ่มอีกนิดนึงผมได้การันตีแล้วเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ